รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีค่ะ ก็พบกับรายการ ร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ วันนี้ หรือว่าไม่ควรจะเป็นแบบนี้คะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ วันนี้นะคะจอยจะพามารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อสักครู่นะคะที่จอยทำแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 ค่ะ มีความแตกต่างกันค่ะ และสิ่งเหล่านี้เรียกว่าการสื่อสารค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารต่างๆค่ะ ซึ่งสำคัญมากสำหรับคนทำธุรกิจนะคะ หรือว่าอาชีพต่างๆค่ะ เพื่อที่จะได้ขายงานหรือ present ตัวเองได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จะพาไปพบกับอาจารย์วันหรือดร.วันค่ะ เขาเป็นอาจารย์อยู่หลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะ และเขาก็จะมีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารค่ะ และเขาก็ยังนิยามตัวเองว่าเป็นนักสื่อสารสร้างสรรค์ค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปพบกับอาจารย์วันพร้อมๆกับจอยเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ดร.ธัญดาธัญทิพสารนะคะเป็นอาจารย์วันนะคะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์พิเศษค่ะแล้วก็สอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นิด้าแล้วก็ศิลปากรนะคะตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการสื่อสารสร้างสรรค์
นิยามคำว่านักสื่อสารสร้างสรรค์คืออะไรคะ
ค่ะ การสื่อสารมันก็มีทั้งการพูดนะคะแล้วก็การไม่พูดก็ถือว่าเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งทางสีหน้าทางแบบสายตาอะไรเงี้ยทางภาษากายของเราเนี่ยหรือแล้วบางทีมันคือรวมไปถึงภาษาใจด้วยนะ
อ๋อค่ะ
<laughs> มันถือเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยคือทุกคนต้องสื่อสารอย่างคุณจอยเนี่ยต้องสื่อสาร
ค่ะ
ใช่ไหมคะทั้งพูดด้วยทั้งแบบบางทีภาษากายต้องเคลื่อนไหวด้วยนี่แหละมันคือวิธีการที่มันสำคัญมากมันเกี่ยวข้องกับทุกอาชีพ
ในอดีตดร.วันคือชอบเกี่ยวกับเรื่องของการพูดหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้หรือเปล่าคะหรือว่าแบบว่าเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาตั้งแต่เด็ก
ถามดีมากเลย <laughs> จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยพูดไม่เก่ง
ๆ
ไม่ค่อยพูดไม่สื่อสาร เป็นคนที่เวลาที่อยู่ในห้องแล้วเนี่ยคือคนจะมองไม่เห็นพูดก็ช้า เนิบนาบแล้วก็ไม่กล้าพูด
อืม อืม
เวลาที่ใครแบบให้แสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยคือเราจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก
เพราะอะไรก็คือเป็นเพราะว่าเราแบบไม่อยากจะพูดอะไรออกมาหรือว่ายังไงคะ
ๆเออเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ
หรือว่าเราอายที่จะพูด
เออเราอายที่จะพูด
ไม่กล้า
เราไม่กล้าที่จะพูดนะอืม
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูด
ใช่ไม่เลย
หลังจากนั้นพอเรียนจบล่ะคะเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะพูดขึ้นหรือว่าอยากจะทำอะไรมากยิ่งขึ้นหรือไปทำอะไรมาก่อน
อืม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  อืม อ๋อ มันมีจุดพลิกผันเนาะมันมีจุดหนึ่งที่ วันนั้นเนี่ยคือ คุณแม่มาบอกว่ายายวันถ้าจะเรียนอะหาเงินเรียนเองนะ เราก็มานั่งคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือแบบไม่เคยนึกเรื่องนี้มาก่อน
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหาเงินเรียนเองยังไง
เออใช่ไม่เคยคิดว่าจะมีแบบได้ยินคำแบบนี้มาก่อนความคิดเราก็เลยโอเคแป๊บหนึ่งจะเรียนหนังสือต้องมีเงินจะมีเงินต้องมีงานจะมีเงินอย่างต่อเนื่องต้องมีงานที่ทำอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่แบบไม่พูดไม่สื่อสารแบบนี้อ่ะไม่ได้แล้วก็เลยมองว่าเอาวะต้องทำงานใช่ปะพอเราต้องทำงานแล้วเราจะทำยังไง
ทำงานอะไร
เออจะทำงานอะไรอ่ะที่
เออ ที่จะไม่พูด <laughs> อะไรอย่างงี้
<laughs> เฮ้ยจะทำไมตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้นึกถึงว่าเราแบบจะต้องพูดหรอกเรานึกถึงว่าเราต้องทำงาน
อืม
พอเราต้องทำงานแล้วเนี่ยโอเคงั้นก็หยุดเรียน1 ปี
อ๋อ
หยุดเรียน1 ปีจริงๆเลยค่ะแล้วก็แบบไปหางานทำ
drop ไว้1 ปี
drop ไว้เลยหนึ่งคือหยุดเพราะว่ามันจบปี2อยู่แล้วไงคะมัน
ค่ะ
จบระดับ ที่อุดมศึกษาตรงนั้นแล้วของที่พระราชการพระนครมันจบตรงนั้นก็คืออ่ะงั้นเดี๋ยวตั้งหลักใหม่โอเคทำงานก่อน1 ปีน่าจะมีรายได้พอที่จะแบบว่าจ่ายค่าเทอม ก็เลยตัดสินใจแบบหางานทำตอนนั้นก็ได้มีโอกาสได้ทำงานที่มันเก็บเงินมาเรื่อยๆ
ทำงานอะไรคะ ทำงานอะไรคะตอนนั้น
<laughs> ตอนนั้นก็จริงๆก็คือเป็นเหมือนแบบเราถ่ายแบบโฆษณา
อ๋อ
ใช่เป็นความบังเอิญคุณจอยเป็นความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจจะทำงานด้านนี้โดยตรง
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าคือ มันสืบเนื่องมาจาก
เหมือนแบบว่าไปตามโมเดลลิ่งถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เขามาเห็นเขามาเจอแล้วก็ว่าเอาไหนไปหน่อยไปแบบไปหน่อยมาไป
อ๋อ
casting หน่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายได้งาน
ก็มีงานอย่างต่อเนื่องไหมคะ
ก็มีงานอย่างต่อเนื่อง
ใน1ปีก็คือหาเงินได้
เออ ตรงนี้แหละคุณจอยถามดีจังเลยอะที่มันได้งานอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราต้องพูดสื่อสารเราต้องพูดสื่อสารเพราะเวลาที่เขาให้เรา casting
เพราะมันต้อง present ตัวเอง
มันต้อง present ตัวเองมันมีบท
ถ้าไม่มี present ตัวเองก็ไม่ได้งาน
ใช่มันมีบทให้พูดด้วยเราก็แสดงไปจนกระทั่งเราพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
จากนั้นมาก็มาทำงานเป็นอาจารย์พิเศษนะคะที่ธรรมศาสตร์นิด้าก็ศิลปากร
อืม
เพราะว่า
อืม
เพื่อนที่เป็นศาสตราจารย์อาจารย์ด้วยกันเนี่ยเห็นว่าเอ้ยเราแบบเรามีประสบการณ์ที่เยอะ ผ่านมาหลายงาน แล้วก็คิดว่าอยากจะให้ประสบการณ์อันเนี้ยให้กับเด็กๆในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาสอน
อื
marketing จาก marketing มาเสร็จปุ๊บเราก็มาร่วมทีมของอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็แบบไปทำงานที่ปรึกษาทั้งองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ผู้ประกอบการเจ้าของ SME แล้วก็แบบเยอะมากทั่วประเทศ
ปัจจุบันก็เลยเป็นนักสื่อสารสร้างสรรค์
ใช่
การพัฒนาการสื่อสารไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราฝึกฝนทักษะอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เรากลายเป็นนักสื่อสารที่ดีได้แน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ปัจจุบันนะคะในเรื่องของการสื่อสารถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าจะมีในเรื่องถ้าเกิดเราสื่อสารออกไปในทางบวก เราก็ได้สิ่งบวกๆกลับมา
ใช่ใช่
บางทีเราสื่อสารไปในทางลบ เราก็ได้สิ่งลบๆกลับมาโดยไม่รู้ตัว
ใช่ใช่ สื่อสารมันมาจากจิตสำนึก
อืม
มันมาจากตั้งแต่รากเหง้าเราคือคิดยังไงเราไม่สามารถที่จะพูดทุกอย่างที่เราคิดได้ถ้าหากว่าคำพูดนั้นมันจะต้องเป็นลบแน่ๆเออ
อ๋อ บางสิ่งเราคิด แล้วคนที่แบบพูดในแง่ลบคือไม่ได้กลั่นกรองก่อน
ใช่ใช่
คิดแล้วก็พูดออกมาเลย
พูดเลยใช่
มันก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ใช่มันเกิดผลเสียไงคะคิดลบได้นะแต่ต้องตบด้วยคิดบวก เพราะถ้าคิดลบอย่างเดียวไม่ได้คิดบวกในการแก้ปัญหามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นถูกไหมมันคือเป็นลบกับเราแต่ถ้าเราคิดลบโอเคแป๊บเดียวเฮ้ยโอ้มันรู้สึกไม่ดีเลยแล้วเราคิดแบบตบทันทีเลยเฮ้ยเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างนี่คือวิธีการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วเราค่อยสื่อสารออกไป
ให้แก้ปัญหาในตัวเองก่อน
อ่าใช่คือไม่ต้องพูดทุกคำ
หมายความว่าพอเรารู้สึกลบปุ๊บเราก็อย่าเพิ่งพูดหยุดก่อน
อย่าเพิ่งพูดใช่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 
แล้วก็ให้พยายามคิดกลับไปอีกแง่หนึ่ง
เฮ้ย ใช่เฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังคิดลบอยู่ฉันคงไม่สวยแน่ๆเลย <laughs> หน้าตาคงไม่สวย
งั้นแปลว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องรู้ตัวเอง ต้องมีสติ
ถูกต้องเรื่องนี้สำคัญมากสำคัญมาก
ในทุกช่วงเวลา และยังสามารถที่จะนำไปสร้างธุรกิจของตัวคุณเอ่งได้ด้วย
ใช ถูกต้องใช่
เมื่อคุณมีธุรกิจเหมือนที่อาจารย์สอนอยู่คือดร.
ใช่ค่ะ
วันสอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารใน
ค่ะ
ทางธุรกิจเหมือนกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันอย่างนี้
ค่ะ
ทุกๆอาชีพต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมคะมีเคสอะไรที่แบบว่าอ่ะอย่างเงี้ยแหละคือการสื่อสารทางธุรกิจที่ดี
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง มีเคสตัวอย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์วันเป็นที่ปรึกษาให้กับแผนของนักศึกษาที่อยู่ต่างจังหวัดคือปกติงานต่างจังหวัดอาจารย์ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยลงหรอกแต่คือเราถนัดงานดินงาน handmade งานอะไรอย่างเงี้ยงานยากๆอ่ะเป็นงานของเรา
ชอบมันชอบ
นี่ในการประกวดเนี่ยค่ะก็จะมีเด็กๆเขาทีมหนึ่งเขาขายดิน
อืม
คุณจอยคิดว่าขายดิน1ถุงถุงละ20 บาทอ่ะถ้าไปแข่งเรื่องของยอดขายทางธุรกิจมันจะชนะไหม
อืม ยากเหมือนกันเนาะ
ยากใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาประเด็นนี้ต้องหาจุดเด่นของเขาเนี่ยมาแล้วก็วางบริบทใหม่ ให้สอนเรื่องการ present กับเขาใหม่ ทำให้เขาสามารถที่จะชนะแผนธุรกิจจากเด็กที่แบบขายดินน่ะบินไปต่างประเทศได้ด้วยการที่เขาชนะ ระดับ
จากการขายดินถุงละ 20 บาท
ใช่ใช่ชนะแผนธุรกิจระดับประเทศได้อะ
เออคือเราต้องพลิกยังไงคะหรือว่าเราต้องเขาจะต้องทำยังไง
เนี่ยค่ะ คือ เราต้องแบบว่าอย่างอื่นอย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ความตั้งใจเขาก่อนเลยคือถ้าคนเราเปิดใจอ่ะเขาจะสามารถรับอะไรได้ง่ายและ mindset ดีและพร้อมที่จะทำตามวิธีที่ผู้เชี่ยวชาญบอกจากที่เขาแบบว่าเด็กขายดินปกติแล้วเนี่ย ต้องพูดสื่อสารยังไงให้กรรมการรู้สึกว่าเขาควรจะสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ถ้าเด็กกลุ่มนี้เด็กที่เขาขายดินเนี่ยทำเกษตรอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาชนะขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ
อืม
ที่เขาอาจจะทำธุรกิจที่ดีกว่าเด็กกลุ่มนี้ก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะเพราะดินยังได้เลยทำไมเขาจะไม่ได้
อืม
รายการ SME ตีแตกเนี่ยอาจารย์วันก็ train ให้เขา
อืม
ขึ้นไป เป็น1ใน4ทีมสุดท้ายระดับประเทศ
อ๋อ
หรือแบบว่าสตาร์ทอัพเนี่ยของธนาคารหนึ่งเนี่ยค่ะก็ให้อาจารย์วันแบบ
ค่ะ
train ให้จากคนที่พูดไม่ได้อะคือเพื่อนในกลุ่มส่งมา เฮ้ยพูดไม่ได้นี่หว่าปรากฏว่าอาจารย์วัน coaching เขาอะและ train เขาแค่ไม่ถึง3นาที
เหรอ
ขึ้นพูดได้จนแบบพูดเสร็จปุ๊บเสียงปรบมือแบบโหแบบว่า
จากคนไม่พูดเนี่ยเหรอ
จากคนไม่พูด
เหรอ
แล้วก็เราถามเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเอ้าแล้วเขาพูดไม่เก่งเธอส่งเขาขึ้นมาพูดทำไม
ค่ะ
ก็นี่แหละจะได้เจออาจารย์ไงอาจารย์ได้ช่วย
อืม
แล้วเขาพูดได้อะแล้วเขาพูดได้ท่ามกลางที่คนอื่นๆอะก็เห็นอยู่ว่าเดิมพูดไม่ได้แต่ตอนพอเรา coaching เสร็จปุ๊บแล้วแบบสอนปรับ mindset บางอย่าง พูดได้
แปลว่ามันต้องมีเทคนิค
มันมีเทคนิคก่อนที่เราจะสื่อสารอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเราสื่อสารให้ใครฟัง เราสื่อสารกับใคร
กับใคร
ใครต้องรู้ว่าคนนั้นเป็นใคร
คนนั้นเป็นใคร
ใช่สื่อสารอะไรอย่างไร
อืม
เพื่ออะไร
อืม
นี่แหละมันคือความสำคัญถ้าคุณไม่ทำการบ้านคุณไม่รู้คุณจะขายให้ใครขายอะไร
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร คุณจะขายได้ไหมคะ
มันก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าคำพูดทุกอย่างเนื้อคำทุกอย่างมันจะถูกร้อยเรียงมาจากลูกค้าคนนี้
อืม การสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะในชีวิตประจำวันเราต้องอาศัยการพูดนั่นเองค่ะ ช่วงหน้าเรามาฟังข้อคิดดีๆนะคะ จากอาจารย์วันกันค่ะ ว่าจะมีเทคนิคสร้างความมั่นใจอะไรอีกบ้าง
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
เรื่องของการสื่อสารนะคะ จริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อย่างวันนี้นะคะเรียกว่าร้อยอาชีพพลิกฝันก็คือมีหลากหลายอาชีพที่คนที่ฟังอยู่ณวันนี้นะคะ
ใช่ อืม
อยากให้ดร.วันเนี่ยเหมือนส่งต่อบอกต่อว่าโอเคแหละถ้าเราทำอาชีพต่างๆอ่ะการที่จะ present ตัวเองหรือว่าการที่จะบอกต่อการที่จะขายของหรืออะไรก็แล้วแต่ขายงานควรที่จะมีเทคนิคในการพูดเนี่ย
อืมโอเคถามดีอีกแล้ว <laughs> หัวใจของการพูดสื่อสารจะแบ่งเป็น3 step นะคะจะเริ่มยังไงให้ดึงดูดแล้วก็จะเล่า
ค่ะ
step ที่2นะจะเล่ายังไงให้มันดี คือเรื่องที่คุณเล่าระหว่างที่เล่าอ่ะมันต้องแบบเป็นเรื่องที่ดีและดียังไงดีต้องแบบดีและมีประโยชน์กับคนอื่นๆคือคนมาฟังได้ประโยชน์
แปลว่าถ้าสมมติจะขายของให้กับดร.
ฮะอ่าฮะ
วันคุณจอยก็ต้องเริ่มด้วยเรื่อง
เริ่ม เริ่มพูดประโยคไงให้มันดึงดูด
ให้มันดึงดูด
อ่าใช่
จอยก็ต้องแบบเริ่ม present ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ต้องทำการบ้านนะว่าเฮ้ยเราจะขายใครต้องศึกษาอาจารย์วันว่าอาจารย์วันเป็นใครใช่ป่ะสนใจเรื่องไหน
อ่า อ่า
ไอ้เรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยคือเรื่อง
เหมาะสมกับ
ใช่ใช่เหมาะกับเราหรือเปล่า มันสำคัญมากที่คุณต้องเจาะลึกให้ได้ว่าคนที่คุณจะขายของให้เขาเนี่ยเขาเป็นใครงั้นพอคุณเจาะได้แน่นอนเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย คุณค่อยมาสร้างเรื่องราวก็คือเวลาที่คุณเริ่มต้องเริ่มเรื่องให้ดึงดูด
อืม
เล่าให้ดี
เล่าให้ดี
ลาให้โดนใจ
ลาให้โดนใจ
ก็เหมือนกับว่า ไปแล้วนะแต่คือทำให้เขาจำเราได้
ปิดจบให้สวยงามเนาะ
ใช่ใช่เห็นไหมคะนี่มันคือเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์
แปลว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการไปขายงานหรือการ present อะไรก็แล้วแต่
ใช่
คุณต้องทำการบ้าน
โอ้ please ค่ะได้โปรดต้องทำการบ้านเออ
ไม่ใช่กันไปแบบเดียวดุ่มอย่างนี้หรอ
ใช่ ใช่ใช่แล้วคือถ้าหากว่าเราจะ present เราจะแบบถึงใจลูกค้าเข้าใจลูกค้าได้ดีจริงๆ เราจะต้องสังเกตเขา
อืม
ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่เราต้องทำการบ้านว่าเขาอยากได้อะไร และถ้ามันเหนือกว่านั้นค่ะก็คือการที่เราสามารถให้ในสิ่งที่เขาคิดไม่ถึงว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
อืมก็ยากเหมือนกันนะ ยากไหมอ่ะ
<laughs> จอยทำได้
เออ <laughs> เราจะรู้ได้ไงว่าโอ๊ยเขาต้องการอะไรแบบ
ก็ความเป็นคนช่างสังเกตไงคะ
อืม
พอเราสังเกตเราจะรู้ว่าเอ้ยน้ำเสียงแบบนี้พูดจาแบบนี้
อ่า
แสดงว่าเขากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่เราก็ใช้วิธีจังหวะนี้แหละในการยิงคำถามเข้าไปเลยว่าเอ๊ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเป็นการทวนเดี๋ยวเขาจะพูดความรู้สึกของเขาเอง ความเหนือกว่านั้นก็คือการที่เราสามารถ รู้ได้ว่า เรื่องนี้ บางทีเขาไม่ได้บอกเราว่าเขาต้องการแต่พอเรา present เขากับหุยเรื่องนี้มันสำคัญกลายเป็นความต้องการ
อืม อืม
ที่มันอยู่ลึกแล้วแบบเขาไม่เคยได้รับจากใครแต่เขาได้จากเรา
อืม อืม
นี่แหละ
เพราะฉะนั้นมันต้องหัด มันต้อง
ใช่ ต้องค่ะ
ทำการบ้าน
ต้องทำการบ้าน
หรือว่าต้องเรียนรู้
ต้องเรียนรู้
อะ ถ้าอย่างนี้อุ๊ยคนฟังทางบ้านแบบว่าโอ๊ยอยากจะแบบหาแบบอาจารย์วานหรือดรวานทำยังไงอะคะ
ค่ะ ไปที่เพจของอาจารย์วันได้เลยค่ะนะคะเพจดร.วันมั่นใจยังไงให้สำเร็จนะคะในเพจจะมีความรู้ให้กับคุณในเรื่องของการพูดการสื่อสารการพัฒนาบุคลิกภาพการสร้างตัวตน
เราต้องยังไง อืม
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทำธุรกิจ
ซึ่งเข้าไปในเพจของดรวันมันมีข้อความให้อ่านได้ด้วยไหมคะเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
มีหมดมีคลิปมีไลฟ์มีคำคมมีคอนเทนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถพึ่งพาได้อะถ้าหากว่าคุณอยากจะ
อา อา
เรียกว่าอะไรคะคือบางทีถ้ามาเจอตัวอาจารย์วันเนี่ยหรือไปลงคอร์สออนไลน์มันก็คือต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
ถูกไหมคะ
อาจจะอยากแบบว่าลอง่ดูก่อน
ใช ใช่ไปทำความรู้จักอาจารย์วันก่อนนะคะแต่ก็จะบอกว่าคือ
ได้
ไม่ว่าจะเป็นแบบกี่ร้อยอาชีพก็สามารถพลิกฝันได้ถ้าคุณรู้จักการใช้การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์
จบที่สวยงาม <laughs> วันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะอาจารย์มันมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเหมือนกัน มากๆใช่
ยังไงลองเข้าไปที่เพจของอาจารย์วันดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณคุณจอยเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
การพูดเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ เราเลือกได้นะคะว่าจะพูดอย่างไร หากคุณผู้ชมยังขาดความมั่นใจในเรื่องนี้ ก็สามารถที่จะปรึกษาอาจารย์วันได้ค่ะ จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ